สวัสดีค่ะ โค้ชกองเก้าค่ะ วันนี้จะแนะนำในการทำแบบรูปภาพที่มีหกรูป แต่ว่าไม่มีขอบกีดกั้นนะคะ จะทำแบบนี้เลย เดี๋ยวจะแนะนำไปที่แอปที่จะพาทำเลยค่ะ Meitu เนาะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ว่า Meitu เป็นยังไง อ่ะ นี่คือแอป Meitu จ้า นี่นะคะเขาเรียกว่าแอป Meitu อ่ะ M E I T U Meitu อ่ะ แล้วไปที่ตรงนี้เลย แตะไปทีหนึ่ง แล้วจะไปตัดประเภทไร้กรอบต่อตรงนี้นะคะ แล้วเลือกรูปภาพมาทั้งหมดหกรูป ทั้งหมดหกรูปเลือกที่คุณต้องการ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รูปแล้วเนาะ ห้า หก อ่ะ แบบนี้เนาะ เริ่มจ้า นี่ค่ะ เขาก็จะตัดต่อมาให้เราในลักษณะแบบนี้เลย เห็นไหม ว้าวไหม เราไม่ต้องมีกรอบค่ะ พอเสร็จแล้วด้านบนค่ะ กดคำว่าบันทึก แค่นี้ก็เสร็จค่ะ ในการบันทึกรูปภาพในการทำแบบไม่มีกรอบต่อนะคะ เดี๋ยวไปทำดูกันนะคะ